มาดูเรื่องของ เด็กๆกันหน่อยนะคะ เดี๋ยววันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมจะต้องเป็นวันเด็กแห่งชาติ
ครับวันปีนี้วันเสาร์ที่สองคือวันที่แปดใช่ไหมฮะ
เหรอใช่ไหมฉัน
แปดมกราคม
ยังไม่ได้ดูเลย
อ่าผมนี่จำได้เลยเพราะว่าจำตั้งแต่เด็กๆแล้ว
จำตั้งแต่เด็กๆว่า
หมายถึงว่าเอ่อจะต้องดูปฏิทินว่าวันเด็กปีนี้วันที่เท่าไหร่
อ๋อซึ่งตอนนี้ก็ไม่เด็กแล้ว
เพราะเรา ตอนเด็กเป็นนักล่ารางวัล <laughs> ไปเลย
<laughs> ค่ะเสาร์ที่แปดของมกราคมค่ะเป็นวันเด็กแห่งชาตินะคะแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดในขณะนี้เนี่ยตอนนี้ทาง
อืม
กระทรวงศึกษาธิการนะคะก็ได้มีการเลื่อนการจัดกิจกรรมวันเด็กของปีหกห้าออกไปก่อนนะคะโดยทางคุณตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าตามที่กระทรวงกำหนดจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติของปีหกห้านะคะรวมกิจกรรมการมอบโล่รางวัลประกาศนียบัตรกับเด็กเยาวชนดีเด่นที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาตินะคะ โดย ตอนนี้สถานการณ์ของโควิดเนี่ยมีแนวโน้มการแพร่ระบาดเพิ่มมากขึ้นนะคะทางกระทรวงจึงขอเลื่อนการจัดกิจกรรมฉลองวันเด็กแห่งชาติที่ส่วนกลางและเลื่อนการจัดกิจกรรมมอบโล่รางวัลและประกาศนียบัตรออกไปก่อนนะคะแต่สำหรับกิจกรรมฉลองวันเด็กแห่งชาติในส่วนภูมิภาคให้ประเมินสถานการณ์เป็นรายพื้นที่ค่ะร่วมกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดถ้าเห็นว่าปลอดภัยก็จัดได้นะคะโดยในการจัดนี้ให้เป็นไปตามมาตรการและข้อกำหนดอย่างเคร่งครัดค่ะ
ครับเออตอนนี้ก็ แต่ใครจะไปนั่งเก้าอี้นายกปีนี้ก็นั่งไม่ได้แล้ว
อืม
นะก็งดไปก่อนหนึ่งปีนะครับ
ค่ะแต่ส่วนเอกชนจะจัดหรือเปล่าอันนั้นก็
อ่าแล้วเดี๋ยว ก็เขาบอกเขาดูประเมินสถานการณ์แต่ละพื้นที่อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า